สวัสดีครับ ติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย PBS สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในวันนี้ดังนี้ เวลา 9:04 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริ
ระเบียบวาระที่หนึ่ง
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครั้งที่ 2/2562 และการประชุมสามัญประจำปี 2562
เรื่อง เจ้าขอพระราชทานพระบรม ผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน
ที่ประชุมได้รายงานความก้าวหน้าและแผนการดำเนินงานด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
นายสุชัยทองประชาครับ เลขาธิการคณะกรรมการการ
เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต
ที่สารสนเทศตามพระราช
และด้านเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการศึกษาและพัฒนาผู้ด้อยโอกาสเช่น
ที่คสโดยขอให้คณะกรรมการแจ้งยืนยันการปรับแก้ไขรายการ
โครงการ ICT เพื่อการเรียนรู้สำหรับชุมชนชายขอบ
ตามที่ได้แจ้งเรียบร้อยแล้วเป็นวาระ
ตามพระราชดำริ
ที่สามเป็นเรื่องเรื่องที่พิจารณาเป็นเรื่องของ
ได้แก่การติดตั้งระบบ ผลิตพลังงานไฟฟ้าแสงอาทิตย์ ระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต
โครงการสมุดตามพระราชดำริ
และอุปกรณ์สื่อสารการเรียนการสอนด้าน ICT
สำนักศึกษาเราป้องกันไฟไหม้โรงเรียนกปส
ในโรงเรียนสังกัดการศึกษานอกโรงเรียน
ต่อมามีท่านสามีแล้วการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็
โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนและสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
จัด ที่หนึ่งเรื่อง โครงสร้างพื้นฐานการจัดทำประกอบซ่อม
โครงการจัดตั้งศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน์แก้ไขความพิการบนใบหน้า
ช่วย ทำโครงการสร้างอาคาร
และกะโหลกศีรษะ
โรงเรียนกชต
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เฉลิมพระเกียรติ
บ้านแม่กองที่จังหวัดระนอง
ในโอกาสฉลองพระชนมายุ 65 พรรษา
แล้วก็เสนออันนี้ก็ที่อันที่สองเป็นเรื่อง
2 เมษายน 2563
safety อันที่สามการเรียนการสอน
สำหรับด้านเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการศึกษาส่งเสริมให้นักเรียนในชนบทสามเณรในโรงเรียนพระปริยัติธรรมและนักเรียนในโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามสามารถประยุกต์ใช้ ICT ส่งเสริมการเรียนรู้และประกอบอาชีพตลอดจนพัฒนาครูและนักเรียน ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อพัฒนาผู้ด้อยโอกาสส่งเสริมให้ใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นเครื่องมือพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้พิการผู้ต้องขังและเด็กป่วยในโรงพยาบาล เวลา 14:27 น.เสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายแสงสุขาธิวงศ์เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำประเทศไทยและนางสมดีสุขาธิวงศ์ภริยาเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเข้ารับหน้าที่ใหม่
กราบบังคมทูลเกล้าฝ่าละอองพระบาท
งานโครงการตาม
ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์ไกรสิทธิ์ตันติศิรินทร์ที่ปรึกษางานโครงการตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำคณะ ผู้เข้ารับการฝึกอบรมเทคโนโลยีทางการแพทย์และสาธารณสุขสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ จากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสที่เดินทางมาเข้ารับการฝึกอบรม โอกาสนี้วิทยากรและผู้จัดการฝึกอบรมร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ทรงยกช่อฟ้าวิหารวัดป่าแดดจังหวัดเชียงใหม่ เวลา 16:10 น.พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เสด็จไปยังวัดป่าแดดอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ทรงยกช่อฟ้าวิหารซึ่งดำเนินการแล้วเสร็จในปี 2561 หลังตรวจสอบสภาพโครงสร้างหลักโดยรวมของวิหารซึ่งเป็นวิหารทรงพื้นเมืองล้านนาฝีมือช่างชาวบ้านพบว่ายังคงสภาพดีแต่กระเบื้องหลังคาแตกหักบางส่วนฝนรั่วซึมเข้าสู่ภายในวิหารสร้างความเสียหายให้กับภาพจิตรกรรมฝาผนังที่มีความสำคัญและงดงาม บริเวณพื้นและผนังแยกตลอดแนวทั้งสองด้านชั้นปูนฉาบผนังโป่งพองและเสื่อมสภาพตลอดจนส่วนประดับตกแต่งโครงสร้างหลังคาชำรุดเสียหาย พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์จึงมีพระดำริให้บูรณะเป็นการเร่งด่วนพร้อมประทานทรัพย์ส่วนพระองค์ในการบูรณะครั้งนี้ และจังหวัดเชียงใหม่ได้ประสานกรมศิลปากรสนับสนุนงบประมาณด้วย จนดำเนินการแล้วเสร็จ ต่อมาในปี 2562 กลุ่มอนุรักษ์จิตรกรรมและประติมากรรมกองโบราณคดีกรมศิลปากรได้เข้าไปดำเนินการอนุรักษ์ภาพจิตรกรรมฝาผนังภายในวิหารและปูนปั้นราวบันไดวิหารเพื่ออนุรักษ์และรักษาไว้ซึ่งโบราณสถานที่สำคัญให้คงคุณค่าอยู่สืบไปโดยไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงยังคงเป็นของแท้ดั้งเดิม วัดป่าแดดเป็นวัดที่มีความโดดเด่นทางด้านศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมโดยเฉพาะวิหารซึ่งมีภาพจิตรกรรมฝาผนังด้วยสีฝุ่นบนปูนเปียกแสดงเรื่องราวพุทธชาดกฝีมือช่างชาวไทยใหญ่ วิหารสร้างขึ้นพร้อมกับการสร้างวัดประมาณปี 2400 โดยพระยาเขื่อนแก้วเจ้าเมืองแจ่มเป็นประธานและได้นิมนต์ครูบาขุนนาจากวัดอุโบสถอำเภอสันป่าตองมาเป็นเจ้าอาวาส
เข้ามาดำเนินการบูรณะจะทำให้ของที่อยู่ในท้องถิ่นเรา คงส
โครงการ To be Number One ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีจัดการประกวดผลงานจังหวัดและชมรม To be Number One ระดับภาคเหนือเป็นภาคสุดท้าย ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีโปรดให้นายปวิน ชำนิประศาสน์รองปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในพิธีประกาศผลและมอบรางวัลพระราชทานการประกวดผลงานจังหวัดและชมรม To be Number One ระดับภาคเหนือณโรงแรม The Empress จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งโครงการ To be Number One ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดขึ้นเพื่อกระตุ้นการดำเนินงานและสร้างเวทีการแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์โดยจังหวัด To be Number One มีเกณฑ์การพิจารณาสำคัญคือการบูรณาการงานด้านการส่งเสริมศักยภาพเยาวชนและดูแลช่วยเหลือผู้ติดยาเสพติด ภายใต้โครงการใครติดยายกมือขึ้น ส่วนชมรม To be Number One มีเกณฑ์การพิจารณาสำคัญคือความเข้มแข็งในการรวมตัวของเยาวชนเพื่อดำเนินกิจกรรมสร้างสรรค์ การประกวดระดับภาคเหนือครั้งนี้มีจังหวัดและชมรมนำเสนอผลงานทั้งในระดับต้นแบบและระดับดีเด่นประจำปีรวม 146 ชมรม จังหวัดและชมรมที่เป็นต้นแบบมีผลการดำเนินงานก้าวหน้ามากที่สุดประเภทจังหวัดคือจังหวัดกำแพงเพชรประเภทชมรมในชุมชนภูมิภาคคือชุมชนศรีดอนชัยจังหวัดเชียงรายประเภทชมรมในสถานศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานคือโรงเรียนพีรการบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูน ประเภทชมรมในสถานศึกษาระดับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษาคือมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายและประเภทชมรมในสถานประกอบการคือบริษัท CPO จำกัดมหาชนศูนย์กระจายสินค้า DC เชียงใหม่ คณะบุคคลและประชาชนลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีและพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตย์ขอให้มีพระพลานามัยแข็งแรง ที่อาคารสมเด็จพระเทพรัตน์โรงพยาบาลรามาธิบดีคณะบุคคลต่างๆตลอดจนประชาชนนำแจกันดอกไม้ไปถวายและลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีขอให้มีพระพลานามัยแข็งแรงอาทิสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนราชินีบนฝ่ายประชาสัมพันธ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ชมรมแม่บ้านพระหฤทัยคอนแวนต์โรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์และโรงเรียนนานาชาติโมเดิร์น ที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย หน่วยงานภาครัฐเอกชนและประชาชนนำจากกันดอกไม้และพวงมาลัยไปถวายพร้อมกับลงนามถวายพระพร พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตุขอให้มีพระพลานามัยแข็งแรงอาทิ เพชรริมทานรีสอร์ทจังหวัดเพชรบุรี ร้านวิรัสออเดย์ฟาร์ม ชมรมผู้สูงอายุโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ สมาพันธ์ SME ไทย และคณะสงฆ์วัดป่าน้ำพุ จังหวัดอุดรธานี สารคดีเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวชุดแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกวันนี้เสนอตอนแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดหนองบัวลำพูและจังหวัดพิจิตรและหลังจบสารคดีแล้วกลับไปติดตามที่คุณพรวดี ผมกิรนัยมีชัย สวัสดีครับ